นี่น่าจะเป็นร้านสุดท้ายที่พวกเราเจอแล้ว ฉันคิดว่า
อืม
มันน่าจะมีคนอยู่แหละ เห็นเขาเปิดไฟอยู่อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาอย่างนี้จะดีเหรอโดนตำรวจจับเหรอ
เออ โห ถ้าตำรวจจับก็ดีดิพี่ เราจะได้ออกจากเรื่องบ้าๆนี้สักทีนึงอะที่นี่มันก็น่ากลัวนะร้านเก่าเชีย
อยาก
เออ วันนี้มันบ้ามากๆเลย
เอออย่าออกมาไง
ใช่แล้วยังไงต่อดีอะ งั้นเราเข้าไปในครัวแล้วก็ถามหาพ่อครัวดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยพอมีโทรศัพท์ให้พวกเรายืมหรือเปล่าปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ไปกันทุกคน
มีใครอยู่ไหมค
ไปเร็วเร็ว
สวัสดีครับ
ะ
มีใครอยู่ไหม
สวัสดีครับผม
โอ้
ฮัล
แล้วกุญแจ
โห
โหลโหล
อะไรอ่ะ
ทำไมห้องครัวที่นี่ดูสนิมเขอะจังเลยอะ
โหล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 
มันมันล้างปะเนี่ย
ฮัลโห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 ล
เหมือนว่าเป็นเอ่อร้านอาหารร้างยังไงอย่างนั้น บาดอะมันจะมีร้านอาหารร้างหลายร้านติดเลยเหรอนี่ตรงนี้มีทางให้เราลงไปด้วยแฮะโอ๊ยพื้นมันพุ
ถูกเลยนะ
เอา
ง
พื้นถูเอา
โอ้โ
อ้าว
โอ้ย
โอ้โห
โถ่ยนี่เราตกลงมาในร้านอีกแล้ว เหมือนกับไปในร้านคัพเค้กนั่นเลยอะ
โอ้โห มีเลเซอร์อีกแล้วด้วยอ่ะ
โอ้
นั่นไงเอา
ก็ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยเอานั่นไงพี่ไม้
อ่ะ
เอา
ฉันเพิ่งพูดหยกๆว่าเขามีระบบรักษาความปลอดภัยนายก็ไม่ระวังเลยนะเนี่ยฮึบ
โดดทางนี้สิ
อ้าวนั่นเนี่ยมีคนไม่ระวังเหมือนกัน
นี่ต้องค่อยๆเดินแบบนี้ฉันเป็นผู้ชำนาญเลเซอร์นี่เป็นไงล่ะนี่อ้าวอุ้ย
Mission Impossible อ้าวแฟสล็อต
ไม่ save ไม่ save อีกแล้วครับผมไปหน้าร้านครับ
มันด่านแรกเปล่าลองลองดูก่อน
ฮึบนี่มันต้องทำแบบนี้
โอ้ โอ้
มาทางซ้ายก่อน
ไปฟัง
เออมันไม่จ้นเจ้มจนอ่ะ
พวกเราไม่นอน
โอเคโอเค
ค่อยๆมุดมากระโดดสองต่อติดอะจึ๊บแล้วก็อะจึ๊บอ้า
โอเค
เออสุดยอด
เออรอดตาย
นั่นแหละ
ค่อยยังชั่ว
นี่อะไรอ่ะ
แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่จะหาบันไดหนีไฟขึ้นไปแล้วอุ๊ย
ห้องน้ำอ่ะ
หืม ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยอ่ะมีใครแอบอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่มีเลยห้องน้ำ
พวกเราต้องการความช่วยเหลือครับ
โอ้เขียนอะไรอ่ะ
เมา ช่วย
เฮ้ย
อ้าว
ด้วย
เฮ้ย Jubjang
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
อ้าวเข้ามาด้วย
เอาเราเข้าไปในนั้นได้ยังไงอ่ะเอาโอ้โห
อ้าวเอาเข้าไปกันหมดเลยเอาเวรกรรม
อ้าว
ออกมา
อ้าว
ออกมาแล้ว
ออกมา เดี๋ยวก็ติดในห้องน้ำตายหรอกเอ๊ะนายดูที่ผนังตัวนั้นสิเขาเขียนว่า
โอเค
เธอกำลังมาแล้วบอกว่าช่วยด้วยด้วยอ่ะ
ด้วย แล้วเขาบอกให้เราวิ่ง
วิ่งเหรอ
ออกไปจากที่นี่
วิ่งไปไหนกันโถ่เอ้ยวิ่งในห้องน้ำมีหวังลื่นหัวแตกตายแน่ๆไปกันเถอะ
เราเราจะวิ่งได้เหรอ
ฉันเห็นลูกศรทางหนีไฟอยู่ตรงนั้นน่ะปะ
มัน
Let's go ลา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 อ้า
เฮ้ย
ว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาหารของเราค่ะ
โอ้โห ยังไงเนี่ย
เฮ้ย
งั้นงั้น งั้นเราต้องวิ่ง
นี่เราหนีเสือป่าจระเข้จริงๆที่นี่อ่ะมีพ่อครัวปีศาจอีกแล้วหน้าของเขาไม่ใช่คัพเค้กแต่เป็นหน้าของหุ่นยนต์คล้ายๆกับ animatronic เลยอ่ะ
นั่นน่ะดิเราจะทำยัง
อืม
เหมือนเลยนะ
ไงดีอะ
ค่อยๆนะทุกคนค่อยๆหนึ่งสองสามไปแล้ววู้ฮู้
ไป
โอ้
เจอแล้วเจอแล้วผู้รอดชีวิตเออเฮ้
โอ้โห
ทำกับข้าวด้วยเนื้อคน พวกเรารอดกันมาได้แบบเฉียดฉิวเลย
โอ้
สุดยอดเราเราเราภูมิใจมาก
จุ๊บแจง
โอ้
เฮ้ยพี่กิตพี่กิตลากมันมาเหรอ
เอ้า
นั่นนั่นไงเห็นไหมสภาพพี่ไม้เนี่ย
เอ้ยขโม
โอ
ย
เกือบ้ไปแล้ว
เกือบไปแล้วเชียว
เออฉิวเฉียดเลย
เปิดเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เปิด
โอ้
แล้วฉันจะเข้ายังไงประตูวะน่ะ
ประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
เปิดก็บ้านะสิไม่มีใครจะเปิดประตูให้แกหรอกนะ
วะเข้าดิ
พวกเรารีบไปกันเถอะ
ปะ
เออไปเถอะ
เออ มันคงถ่วงเวลาเจ้านี้ได้ไม่นานอะ
เฮ้ยเสียงมีเสียงคนเคาะประตูอยู่อะ
ฮะเออเออขอจากตรงนี้อย่างนั้นเหรอแต่ทางหนีไฟของเราอะมันถูกปิดนะสิเราต้องหาทางอื่นลงไปชั้นใต้ดินไหมอะ
ใช่
ปะ
ทาง
ตรง
ปะปะ
นี้เหรอ
นั้นอาจจะมีลิฟต์ขนส่งสินค้าอยู่ก็ได้ไปเถอะ วุบ
วิฮิ
วู้
อ่ะลองแล้วกัน
อะเดะ
โอเค
เฮ้ย
โห
สล็อต
อีกแล้ว
มีหัวกะโหลก
พวกนายเชื่อไหมว่าท่อนี้เนี่ยมันต้องเชื่อมต่อกับไอ้ร้านคัพเค้กแน่ๆเลยกลิ่นมันคุ้นเคยมาก
ชาเขียวอีกแล้วเหรอ
เขียวเหมือนกันเลยพวกนายดูตรงกำแพงดิมันมีคนติดอยู่ที่นี่แบบโหน่าจะหลายวันมากๆแล้วว่าเขาเขียนกำแพงไว้ด้วยอ่ะ
มัน มันชาเหมือนกันเลยเนี่ย ใช่
ไม่น่าใช่หลายวันฉันว่าน่าจะเป็นเดือนไม่ก็เป็นปีแน่นอนอะ
นี่ไงเขาเป็นกะโหลก
โอ้น่าสงสาร
สภาพของเขา
อยู่ตรงนี้
อ่ะ
โดนหลอมละลายด้วยกรดธรรมชาติแล้ว
มีคนตกไปแล้วสล็อต
อ๋อเหรอ
หน้า
ผมบอก
สล็อตตกลง
ร้านหรือ
แล้วว่า
ไปแล้ว
ท่อมันลื่น
หน้าร้านหรือเปล่า
อ้าว
วิ่ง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 
เราก็ปีนขึ้นไปด้านบนแล้วกันนะเฮ้ย
อะ
อ้าว
พี่บอก
แล้วใครโดดลงมาทำไมเนี่ย
กดผิดกดผิดกดผิด
นายเหมือนนายมีความสุขกับการเล่นกับบันไดอ่ะอุ้ย
เฮ้ย ม่วงๆเหมือนกันเลย
อันนี้เราเดิน
เดี๋ยวนะ
ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ได้ไหมเนี่ยไอ้ตะข่ายเนี่ย
เสียงแปลกๆนะ
อุ้ยข้างล่าง
ฉันรู้ว่าพวกแกอยู่ที่นี่ <laughs> ฉันรู้ฉันเห็น
เราถุยน้ำลายลงหัวมันได้ไหม
มานี่สิจ้าหนูหนูลงมาหาแม่สิจ้า
เราถุยน้ำลายลงหัวมันตุ้ยตุ้ย
ไม่ไปหรอก
ตุ้ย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 ถุยน้ำลายลงหัวมัน
ไม่เอาไม่มีทางไปหรอกนะเฮ้ยค่อยๆเดินนะพี่โมค่อยๆเดิน
เย่
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โหคุณพระ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ระบบรักษาความปลอดภัยเปิดแล้วตอนนี้ไม่มีใครสามารถออกจากเรเซอร์มหันตภัยร้ายแรงนี้ไปได้ พี่โมนำนำร่องไปก่อนแล้ว
อู้
โอเค
ตอนนี้มีคนกระจายตายลงไปเต็มไปหมดเลยเฮ้ยว้า
ตรงนี้รอดตรงนี้รอดตรงนี้รอด
เอ อตายแป
รอดมารอดมา
อะ
๊บ
อ้าว
แตก
นี่วิธีการง่ายมากเลยทุกคนเรา
คุณพระ
โอ้โห
ต้องข้ามเส้นพวกนี้ไปแล้วก็ค่อยๆกระเดินไปทีละนิดดึง
โอเคกระดึ๊บไปทีนี้แหละเอาดึ๊บ
เจ้ามาช่วย นี่ไงทุกคน ทุกคนหลอมละลายไปหมดแล้ว
ทุกคนกระ
ตามมาเร็วๆตามมาเร็วๆ
มันก็อยากเด้อมันก็อยากเด้อ
อึ๊บ
อ้าว
ยาก ยากมาก
ทุกคนกระจายอันนี้ยังไงวะ
เฮ้ยเราผ่านแล้วเอาแล้วมาแล้ว
เออ
เย
พัก้ดื่มน้ำได้นะครับพักดื่มน้ำได้นะครับ
ฉันสามารถเข้ามาถึงตรงนี้ได้แล้ว
กระโดดมาเล็กๆก่อนเออเอาน่ะ Jubjang กระโดดมา
จุ๊บแจงต้องกระโดดข้ามมาเลยเออ
สุด
เออ
พี่โม
ยอด ต่อไปอีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
พี่กีซอกเล็กก่อนซอกเล็กซอกเล็ก อย่าโลภฉันบอกให้ซอกเล็กก่อน
ซอกเล็กไหนอะ
นี่ไงนี่ไงพี่โมซอกเล็ก ปริ่มเล็กเออเข้ามา
เออ
เออมามา
หันทำเพื่อ
Day two.
อ่ะ
เฮ้ยคุณจะแกล้งผมด้วย
ใครว่าพี่กิตตายยกมือขึ้นนี่ไงฉันบอกแล้วฉันชนะ
Day three.
Two thousand years later.
ค่อยๆมาเออ
โอ้ในที่สุด
ไปเร็วไปเร็ว
วิ
อุ้ยกว่าพวกเราจะสามารถรอดออกมาได้จนครบเนี่ยใช้เวลานานถึงครึ่งชั่วโมงเชียวนะ
ใช
อุ้ย
โอ้
่
เฮ้ยข้างล่างมีหนามอีกแล้ววะ
โหนะอุ๊ยอะไรเนี่ย
ฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งขยะปะ
นี่มันหนามอะไรกันเนี่ยทำไมมันเขียวอือเชียวหนามอาบยาพิษหรือเปล่าโอ้
หนังชาเขียว
นี่ห้ามสัมผัสหนามเด็ดขาดเลยนะเอาไฟฉายส่องเลยว่าเหลี่ยมตรงไหนเนี่ยมันมีพิษอยู่ใต้ล่างหรือเปล่า
อุ้ย
มาค่อยๆค่อยๆทีละนิด
อุ้ย อุ้ย
เอาเอาอย่าเบียดฉันฉันมองไม่เห็น
เอาล่ะเราจะให้พี่ Chamo นำนะครับ
โอ้โห
เพราะเราจะได้รู้ว่า
ก็แมว ผมคำอ่ะ
ตรงไหนตายนั่นไงมีคนตายแล้วหนึ่ง อุ้ยดึบ
โดดได้ไงอ่ะ
ดึบ ไม่รู้สินายห้ามสัมผัสมันเลยแม้แต่น้อยอะกระดึบกระดึบ
เขาแมวเขาแมว เฮ้ย
โดดได้ไง
รอด
ฉันเข้าแมวอยู่
ตอนนี้พวกเราเหมือนแบบว่าเด็กอนุบาลที่กำลังทัศนศึกษา
จริง
ในหินงอกหินย้อย เย
เฮ้ย Chamo โดน้อีกแล้ว
วิ
Chamo โดนอีกแล้ว
นี่เดี๋ยวฉันจะไปดูด้านเราให้นะว่าข้างหน้ามีอะไรโอ้โห
ไหนไปดูแล้วดิ
ข้างหน้าเหมือนเป็นลิฟต์ส่งสินค้าเลยแฮะพวกเรารอดแล้วถ้าเราขึ้นไปด้านบนได้เราก็แค่เดินตามถนนไปเท่านั้นมามามา
ใช่เหรอ ปะ
เหรอ
มาพี่โมตามมา
เออ รอโมก่อนดิ
ฮึบ
เออ
อะจึ๊บ
โดดได้ไงวะ
นี่แม้ว่าลิฟต์อันนี้จะมีสนิมแต่ว่ามันก็สามารถใช้งานได้ฉันว่าอาจจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วอาจจะลงมาไม่ได้อีกพี่โม
โหเสียง เสียงลิฟต์น่ากลัวมาก
นายต้องพยายามให้มากกว่านี้
สู้ๆนะ
พวกเราอ่ะเป็นเพื่อนแท้เราไม่รอหรอก
ผมอยาก
เราไป
อ้าว
บ๊ายบาย
โอ้ขึ้นมาด้าน
อุ้ย
โอ้
บนแล้วแบบนี้เอ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
นี่มันโต๊ะโต๊ะสำหรับงานปาร์ตี้นี่
อ้า
โต๊ะสนุก
เฮ้ยเพื่อนเราได้ยินเสียงคล้ายๆหุ่นยนต์
เฮ้ย
ใช่หรอฉันไม่เห็นเลยนะหุ่นยนต์อะมองซ้ายมองขวาทางปลอดโปร่งเลย
ใช่เลย
ปะ
ไปเถอะ
งั้นไปเลยนำเลยสล็อต
ฉันว่าโอเคอยู่เฮ้ยนี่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 เจอละนั่น
ไหน
หุ่นยนต์ติดกำแพงอยู่ตรงนั้นเฮ้ย พวกแก พวกแก
ไปแล้ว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 
จัดการแกเลยเฮ้ยเข้าเข้าระบายอากาศนี่อุ้ย
ไปเลย
เกือบไปแล้ว
เนี่ย เอ๊ะเอามือเอามือล้วงเข้าไปไม่ถึง
เดี๋ยวนะ
นี่ส่องไฟใส่เลยตาบอดไปซะแก นี่แน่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 
เขาจะเขาจะเข้ายังไง
เฮ้ยทุกคนทุกคนพี่ไม้ยังเข้าไม่ได้เอาละพี่ไม้พวกเราจะปลดปล่อยมันหนึ่งสองสามอุ้ยอุ้ย
อ่ะปลดปล่อย
นั่น
อู้
เอาเช็คชื่อก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบ
ครบ
พี่
ไป
มา
มันบอกอะว่าให้กลับมา
ฮะ ฉันไม่กลับไปหรอกนะออกตามทางตรงนี้ดีกว่าโอ้
อุ้ยแล้วโอ้แล้วเขียวๆนี่อะไรอ่ะ
มันมีเขียวๆอีกเหรอ
นี่มันเป็นแสงเลเซอร์สีเขียวที่เอาไว้ดักแมลงไม่สิน่าจะเป็นแนวที่ช็อตยุงมากกว่าโอ้ไม่
นี่ไงดักเราเนี่ยแหละ
แตกกันหมดเลย
ต้องโดด อู้
เออไม่ต้องโดดตรงนี้ไม่ต้องโดดอีโหเอ้ยเท้าฉันไปสะกิดนิดเดียวเอง
อี
ระวังให้ดีๆนะตรงนี้อันตรายกว่าเลเซอร์สีแดงอีกโอ้ไม่
อือ ฉันรอดแล้ว
โอเค มาเร็ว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 
พวกเราต้องระวังให้ดีๆตรงนี้อันตรายกว่าเลเซอร์สีแดงอีกนะจ๊ะโอ้ยทำไมตายแล้ว
ตรงนี้ไม่ต้องโดดตะกิดเมื่อกี้เนี่ย เดินรอด
อีกนะจ๊ะ
พี่กิตระวังดีๆนะตรงนี้อันตรายกว่าเลเซอร์สีแดง
ฮะ โอเคนั้นเราเป็นเลเซอร์สีเหลืองไงเต็มตัว
อึ๊บ โหดูนี่ตูดฉันโดนเลเซอร์เผาไปแล้ว
เดินเดินเรารอดมาตะกิด กิดรอดมา
ไม่เป็นไรสล็อตเดี๋ยวฉัน
เออ
อ้าว
พานายไปปลุกขนใหม่
หอยหอยรอดเราสามารถเดินลอดได้แล้วก็กระโดดทำไม
ใช่ก็ฉันบอกเอวนี่ไงว่าเดินรอดมา
ค่อยๆเฮ้ยฉันมองเห็นถนนด้านนอกแล้วอะตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
นี่ถ้าเกิดว่าเราอ้อมไปอีกทีนึงน่าจะถึงประตูหลังแล้วล่ะ
ไม่จริงเหรอ งั้นรีบมาเร็วสล็อตเร็ว
เราจะ อ้า
อ่า
อ้า
อ่า
สลา
อ่าสนุก
โอ้ยเลเซอร์โดนหมวกฉันด้วยและอันสุดท้ายย่า
เออ
ยอด
วู้
สล็อต
เก่งมาก
รอดตาย ไปไปไป
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ยเกือบตายเชียวละแล้วนี่อะไรกันเนี่ย
อุ้ย
อะไรอีกอ่ะ
โอ้โห
นี่มันเครื่องจักรเอาไว้ส่งอาหารขึ้นไปอย่างชั้นบ้นนี่นะ
โอ
เออมันมันไถเหรอ
มันไถกลับมา
มันทำงานอยู่หรือเปล่า
มันทำงานอยู่ระวัง
เอ้ย
นายก็ระวังให้มันดีๆเอ๊บ
เอ้ย
ลูกศรชี้ไปข้างหน้าแต่ไถกลับ
โอเคเข้าใจแล้ว
โอ้
มาทำไมล่ะ
เหมือนนายเหมือนนายอยากลงไปคุยกับรากมะม่วงเหรอ
เรากำลัง
หอน
เออจุ๊บแจงผิวมาแหวนแหวนแหวน
เรา
เย้
เดี๋ยว
โอเคครับผม
เออต้องไปโดดใหม่ด้วยนะ
เอาล่ะตอนนี้เราก็เจอรูระบายอากาศอีกรูนึงแล้วแต่รูนี้ดูคล้ายๆกับเป็น
อุ้ย
อุ้ยลึกมาก
แง่งหินนะเนี่ย
โอ้
ข้างล่างร้อนมาก
โอ้โห
อุ้ย
วิโอ้โ
ทำ
ราวา
ห
ไมอ่ะโอ้โห
แสดงว่าเขาเอาลาวาไปเผาของแน่เลย
ก็เพราะว่า ก็เพราะว่าไอ้ห้องเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นห้องรางเลื่อนสำหรับเอาไว้ทิ้งขยะยังไงล่ะ
อ๋อ
โอ้ใช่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  เค แต่ว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ยอมไปขยะให้พวกมันทิ้งหรอกนะพวกเราข้ามผ่านมาแล้วว้าว
วู้ฮู้
ว้าว
เออเออ
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะแล้วนี่อะไรกันเนี่ย
เราออกมาถนนข้างนอกเหรอ
รอดแล้วป่ะ
เฮ้ย
ต้องวิ่งแน่เลย
รอดแล้วนี่
อุ้ย
เฮ้ยเราไปเถอะ
โธ่ ไม่มีอะไรเลยแม้แต่น้อยป่าพวกเราถึงเวลากลับบ้านกันแล้ว
เออ
โอ้ฉันจะดักรอตรงนี้
วิ่ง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 
เจอตัวแล้วจ้าแม่หนูจุ๊บแจ
โอ
ไปแล้
ง
้ย
ว โอ้โห
เย้ และแล้วนะคะพวกเราก็
ไป
โอ้
สามารถหนีมาจากทั้งร้านอาหารพิลึกนะแล้วก็ร้านคัพเค้กที่กินเด็กด้วยเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนต้องหาทางกลับบ้านแล้วล่ะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ว้าว
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บาย
ว้า